เอาไปดูเรื่องหนึ่งครับชาวบ้านแยกไม่ออกจริงๆเดินมานึกว่าพระมาสองรูปจริงๆมารูปเดียวครับ
พ่อนาคจ๋า สีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวร
คืนวันเพ็ญเนี่ยพระท่านต้องโกนศีรษะ
ครับ
นะปรงผมเอ๊ะทำไมรูปอีกด้านหนึ่งไม่ปรงผมเนี่ยยังมีผมอยู่หนาพอสมควร
ค่ะ ทำไม
คนไหนพระครับ
เออทำไม
แยกออกไหม
คนไหนพระ
ทำไมแต่งตัว
ไม่ได้เลียนแบบสงฆ์แต่นี่คือชุดที่มีการปักเลื่อมแต่ใช้สี
คือสีอะโทน
ออกส้ม
อืม
สีอะมัน
ๆไม่ได้สีจีวรสีส้มที่เธอใส่เนี่ย
สีส้มอ๋อ
แต่ทำให้มันละไม้คล้ายกันแบบทำให้เราแยกแทบไม่ออกสรุปว่าในคลิปนี้มีพระรูปเดียวนะครับ
ครับ
ค่ะ
พระรูปหนึ่งคือพระจริงๆ
ที่ถือย่ามน่ะ
อีก ที่ถือย่ามชาติอีกคนนึงเนี่ย
อืม
ที่ถือร่มอ่ะ
ถือร่มใส่แว่นดำ
เออ
และมีชุดปักเลื่อมคล้ายกับจีวรเนี่ยเป็นคนครับ
เป็นเพื่อนพระ
เป็นเพื่อนพระที่มาด้วยกันนี่แหละกางร่มให้นะครับหลายคนบอกว่าโหเจอคลิปนี้แล้วนี่มองไกลๆแยกไม่ออกจริงๆนะ
ครับ เอาจริงๆ
แล้วดูสิครับศีรษะ
แล้วดูสีหน้ากาก
น่า
ยังคุมโทน
คุมโทนใช้สีแบบนี้เลยนะครับเอาละก็มีคนมาแซวกันนะนั่งใกล้กันแบบนี้ลงไปกราบแน่ๆละนึกว่าพระนะฮะก็สบงแบบใหม่นะฮะพริ้วไหวแบบนี้แม่
สีส้มเออ โอ้ย
อันนี้ก็เป็นสีสันแล้วกันนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้แต่งกายเลียนแบบสงฆ์แต่เขาอยากเลือกสีเนี้ยสีไม่ได้จำกัดอยู่ที่พระสงฆ์อย่างเดียวแล้วมาทำแบบนี้นะฮะ
อืม แม่ ไม่คิดว่าออกมาแล้วจะเฉดเดียวกันขนาดนี้
เออใกล้ชนะ